สวัสดีจ้า โอ้ยพี่น้องมาฮอดข้างทางแล้วมาฮอดสระแก้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อมุ่ง ตอนนี้เราอยู่สระแก้วเราจะมุ่งไปบุรีรัมย์พี่น้องค่ะ จะไปบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ บุรีรัมย์นะคะ
ฮอดสระแก้วแล้วพี่น้อง
ฮอดสระแก้วแล้ว
กำลังสิออกสระแก้ว
พักรถก่อน พักรถพี่น้องเมื่อย ออกมาแต่จันรถติดติดพี่น้องเอ้ยอยู่จันน่ะเขาเจ้าอันค้นผลหมอกรากไม้เนาะ เขาค้นผลหมอกรากไม้รถติดพี่น้องเอ้ย พ่อเพชรก็เมื่อยปะขับรถ
เมื่อย เมื่อยอยู่พี่น้อง
มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแน่ทำเป็นยิง ก็บ่ได้รอปันใดเดละแนมเบิ่งก็ได้
สวัสดีครับบ่พี่น้อง ไปตอนเขาไปสวนทุเรียนนั่น พากัน ลงขี้ดินเหนียวพี่น้อง มาแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยพี่น้อง
ขี้ตมฝนมันตกเนาะ
ขี้ตมฝนมันตก คนละคนน้อยพี่น้อง
หน้ากระดังในรถนะ พี่น้องรถก็ได้ ทางไปบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาอยู่สี่แยกยังบ่ฮู้ เที่ยวดูเที่ยวดูดูแต่บ่ฮู้พี่น้อง <laughs> เบิ่งของเฮา ในลังรถเฮา เต็มเลยเต็มเลย มักทุเรียนในกา เพิ่นนั่นขายให้ราคาถูกๆพี่น้องเอ้ย อันถ้าคนอื่นเพิ่นก็ขายแพงกว่านี้อยู่เพิ่นว่าหักเอาให้ เดี๋ยวต้นซาดเราอะ <laughs> มาทางไกลแล้วเลยอยากให้เอาไปกินนี่ล่ะพี่น้องมันเป็นหน่วยที่แบบมันตกไส้แล้วที่มันซื้อนั่น เลยขายให้ เต็มหลังรถเลยพี่น้องนั่นแหละ ก็หลายหนึ่ง ทางหมักเงาะเนี่ยหมักเงาะก็ซอยเองจากต้นเลยพี่น้อง อันนี้ก็บักทุเรียนนั่นทีนั่นนี่ นี่ละสิกินนะนี่บ่าวเพชรเราสิกิน พี่น้องบ่าวเพชรเราสิกินบักทุเรียนโชว์เราวะ นั่นแหละทุเรียนแกะมาได้ทั้งกระดุมแน่ หมอนทองแน่เนาะพี่น้อง นั่นนี่ นั่นนี่ อ๋อที่โตเบิ่งไง เบิ่งแน่นี่ พี่น้องเอ้ยมากินซอยกันน่ะนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งซิมมันก่อน
ถ้าได้กินพอดีก็ได้กินอยู่พี่น้อง
เอา
เห็นไหน
แซ่บ
สุดยอดเลยเห็นบ่
กินเป็น
ครับพี่น้องกินเลยพี่น้อง
หมอนทอง
เรื่องสวรรค์
วาสนาบักผึ่ง
วาสนา แม่ยุดก่อน ข้าวเดียว
เอากิน
ครับ
หวานเลยแท้ บ่โชว์ขอโชว์เบิ่งขอบ่ได้ยืนให้เจ้า
<laughs>
<laughs> เจ้าปลาลุงคอยกินอยู่ อือหือ
จอดพักมันเป็นเดินเนี่ยพักรถพอดี
แม่น
ตะกี้มีร้านอาหารอยู่เราเคยกินเขาเนาะ
แม่น
อันนี้เขาเจ้าเขาขายแล้ว
ไปนะครับกับซิมุ่งเลย บินเลยแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้หลังจากพักรถหนึ่งกับบินเลย
ว่าไงลูกล่ะอร่อย
มันน่าอยู่ในนั่นแหละ
อ่ะโดน
ขอบคุณอาแต่เด้อนี่พี่น้อง
ขอบคุณเด้อครับ
หวาน หวานปากแต่ว่าโอ้ยเอื้อยจะกินจนมียากแต่แล้ว <laughs> เอื้อยบ่อยากแล้วมันเอ้ยเพิ่นว่าแม่นแล้วเพิ่นอยู่ในสวนเพิ่นก็บ่อยากแล้ว
ไว้หน้ารถไปเลย
แม่น
กินแรงมาก
ขนาดไว้หลังรถยังกินข้าวเพิ่นอยู่สวนมันบ่อยากแล้วเนาะไอ้เพชรเนาะคือเฮานี่บ่ค่อยได้กิน
กินข้าวหมูแล้วเบื่อ
มักเงาะแล้วบัดนี้โอ้ยมัดดีแล้วนี่เนาะ
เอาเปลี่ยนกัน
อันนี้ก็แซ่บเด้ชะนี
บ่ได้เกี่ยวไปใช้ดอกพี่น้องขาเมียก็ไปเรื่อย <laughs> เมียก็จอด
ฮ้อนเอา
ฮ้อนเอาพี่น้องนี่เขาเอิ้นสี่แยกจังหมดนี่สามแยกใหญ่บ่โอ้มาแต่ไสกันเนาะข้าเจ้าไปเที่ยวใส่มาเต็มหลังรถเป็นไดรสชาติเงาะพร้อม
เงาะก็สด
จากต้นเลยเนาะสัมภาระพี่น้องเอาเจ้าเรียบเลี้ยงทุเรียนเจ้า มันสิความสีนั่นบ่อยู่ดีบ่เงาะเพิ่นพี่น้องเอาพี่น้อง
ออกรถแล้วพี่น้องคะพักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินทางต่อนะคะ ทุกคน ก็จะไปนู่นละไปสักกะเพาะลืมเลยบุรีรัมย์เนาะบุรีรัมย์เมื่อทางเส้นบุรีรัมย์เด้อพี่น้องผ่านอำเภอปักโคนชัยเด้อพี่น้องค่ะอำเภอปักโคนชัยเนาะค่ะเนาะต้องผ่านเส้นนั่นพี่น้องถ้าบ่ผ่านเส้นนั่นบ่ฮอดเฮือนเฮาได้พี่น้องมันจะเป็นนั่น
มันต้องไปเส้นนั้นนี่แล้ว
แม่น
หรือว่ากันเอาไปทางโคราชเราก็ไม่ได้ผ่าน
แม่นแล้วค่ะเราต้องเอาเมื่อทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าเราไปตาม GPS แต่ถ้าใครรู้เส้นทางที่ไม่ผ่านก็มีเนาะอาจจะมีแต่เราไม่รู้
แม่นพี่น้อง กินหมากทุเรียนก็อิ่มอิ่มนะพี่น้อง บ่ได้คิดอยากฮอดข้าวเด้
อิ่มคือข้าวเลย
อิ่มนะพ่อนะ ข้อยก็กินบ่หลายหรอก พอเห็นหลายๆ แล้วก็ว่าสิกินคักๆ กับบ่เกินสองในก็คือจั่งว่าอิ่มแล้วพี่น้อง บัดมันเห็นหลายๆ หั้นนะ เข้าใจซุมที่เพิ่นอยู่อันสวนอยู่พี่น้องค่ะ ซุมที่เพิ่นอยู่สวนเห็นคู่มื้อจนบ่อยากเหือแต่ละบาดเอื้อยหั้นจนบ่อยากมันเอ้ยว่ะ โอ้ย บัดข่อยคือมาอยากตายแท้แต่เอ้ย บัดนี้บัดพอข่อยกินลงไป เออ มันก็สิแม่นความลาวเพิ่นแหละเนาะ <laughs> มันหลายเนาะพี่น้อง มันน่ะน้อยอะไร เพิ่นน่ะ นอนสบายใจฉ่ำเพิ่น โอ้ย เรื่องนี้
น้อง อันเพิ่นซื้อหยังนำไปนะมัน
ซื้อเอา หนึ่ง สอง
<laughs> กำลังกินเงินพี่น้อง สอง สาม พูดพี่น้อง โอ้ย มันเลี้ยวมันกระจก
ซื้อสตอ
ไหนล่ะ มาโชว์ โชว์แน่มัน
สตอค่ะ นี่
เออ
นับ
<laughs> เพิ่นหยอกว่าเพิ่นนับอันสตอ
ไม่ใช่นับ เขานับ เพิ่นนับแตงอะนะ
โอ้ นับแตงว่ะ
แม่น
โอเค ไปก่อนป้า
นับให้ครบนะ
นับให้ครบเด้อ วัน
หก เจ็ด แปด
เก้า
เก้า 10
เบอร์ <laughs> เก่งเก่งเก่งเอ้ย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พอแล้ว
โอเค โอเคครับ
ขยันนับเลขแท้เนาะ 10 เอ้ย นับแต่ 1 ถึง 10 ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะนับได้ 1 ถึง 10 รู้จักตัวเลขด้วยนะคะทุกคน ตัวเลขเขาก็รู้จักนะ มานาน้อยน่ะ
เออ บ่แม่นว่านับซื่อๆ เด้
ใช่ เขาจะรู้ว่าเลข 1 2 3 4 5 นี่นับดิ หนึ่ง โอ้ย หน้านี่ เพื่อน อารมณ์ดีตลอดทางพี่น้องคะ บ่ได้เมื่อยรถ <laughs> ไม่ได้งอแง ไม่ได้อะไรเลย นอนกันเป็นชั่วโมงพี่น้องคะ ขอบคุณป้าลุงนะคะ โอ้ เพิ่นขายไวน์ข้างทางเนาะ
บุรีรัมย์อีก 162 โล
ใกล้จะถึงบุรีรัมย์ ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในเขตสระแก้วอยู่เด้อพี่น้องค่ะ
แต่เราไม่พัก เราจะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นนะแม่เนาะ
แม่น ถึงกับพุ้นละ 6 ทุ่มตี 1 ก็ซ่างมัน เพราะว่า
เพราะว่าเราก็อยากไปนอนบ้านเราเลย
อยากนอนบ้านเรา คิดถึงลูกๆ ด้วย คิดถึงเด็กน้อย พี่น้องค่ะ
แดงน้อย เทกอันซื้อเทกว่าท่านพี่น้อง ออกอีสานอีกแล้ว ซื้อหัวอาหารเทไว้ให้เต็มซ้ำเลยพี่น้อง
แม่นแล้วค่ะ
กะระยะว่าต้องได้ 3-4 วัน
นี่ก็บรรยากาศก็อยู่ประมาณ 5 โมงกว่า
6 แล้วครับแม่
ฮะ
6 โมงเย็นแล้ว
6 แล้วเหรอคะ
6 แล้วครับ
เออ เพิ่นขายไวน์ข้างทางเนาะพี่น้อง จักรสชาติเป็นอะไร ไวน์เกิดมาก็บ่เคยกิน
มันเป็นไวน์ผลไม้
เหรอ มันกิน
เมื่อกี้พ่ออ่านป้าย
กะเมาคือกันบ่
โอ้ แอลกอฮอล์นะครับ
เด้
มันก็มีผสมแอลกอฮอล์นิดๆ แต่ว่า
คนสวย
อันนี้ขี้เดานะ
มานาน้อย สวยจังเลย อ่ะ สวยจังเลย สวยที่สุดแล้วลูกข่อยนี่
อันนี้ขี้เดา
ใครไม่ว่าสวยเราก็สวยไว้ก่อนนะคะ ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อนนะลูก ได้ใหญ่มากนี่เอ้ย อันใดมันบ่งามก็ไปเฮ็ดเอาเนาะลูกเนาะ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ไวน์นี่มีแอลกอฮอล์หรือบ่ก็บ่รู้ แต่บ่าวเพชรว่า
ก็น่าจะมีแหละ
น่าจะมีนะ มันเป็นเครื่องดื่มแบบ
ปากก็แดงๆ พุ่น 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 เฮ้ย พุ่น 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 หยอกกันกับมานานี่นะพี่น้องคะ ไม่มีอะไรเห็น หยอกกันกับลูกนี่แหละสองคน จุ๊บจุ๊บ นะ จุ๊บจุ๊บ ใครสวย ใครสวยวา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 ย เด็กน้อยนะพี่น้องคะ ผู้ใดหัวซาเด็กน้อยก็ซ้ำเด็ก สมองก็คักกว่าเด็กน้อยนะข่อยว่า ลูกใครใครก็รักพี่น้องค่ะ ให้คนมีลูกจงรู้สึกว่าคนเป็นแม่เป็นพ่อนี่สิฮักลูกแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีลูกนะได้ก็บ่เข้าใจดอกพี่น้อง ซุมที่บ่มีลูกนะ เฮ็ดได้ก็บ่เข้าใจ ว่าการเลี้ยงลูกเฮาหนึ่งเฮาต้องตามใจเขาบ่แบบใดแบบใด บางเทื่อการตามใจของเฮานี่ ตามใจมากๆ มันก็เฮ็ดให้เขาเสียคน บางครั้งบางอย่างเขาอยากได้หยังเฮาก็ต้องขัดใจมั่งเนาะพี่น้องเนาะ สิไปตามทุกอย่างมันก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนรวยนะพี่น้องค่ะ
ก็มีตามบ้างครับ
ก็ต้องตามแบบข่อยนะ ข่อยตามใจอยู่มานานี่เพราะว่าหยัง หนึ่งเฮามีลูกผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ มีลูกผู้เดียว ถ้าพ่อแม่หาหยังได้ก็พร้อมสิประเคนให้ล่ะพี่น้องค่ะ มีหยังก็อยากให้ลูกเบิดล่ะคุมื้อนี้ บ่ได้แล้วก็แล้ว เท่าที่เฮาหาได้พี่น้องเอ้ย
จะเกี่ยวไปหยัง
แม่น อารมณ์ดีพี่น้องค่ะ